ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 เหมือนอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ควรจะทำการอัปเดตข่าวสารในส่วนของแผนการเล่นหรือว่าแนะนำรีวิวแผนเด็ดแผนแรแผนที่น่าทดลองใช้นะคนก็ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการรวบรวมแผนของ 4-2-2-2 นะทุกคนก็มารับชมมาเลยกันนะครับว่าจะมีรูปแบบไหนกันบ้างนะคนหรือว่ามีแผนไหนกันบ้างที่น่าสนใจหรือว่าทำยังไงกันบ้างก็มารับชมกันในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55% เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า10ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคนะเพื่อนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือจะทำการสอนหาแผนแรคนหรือว่ารีวิวแผนแรการรวบรวมแผนของ 4-2-2-2 นะทุกคนก็มาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าในส่วนของแผน 4-2-4 นะทุกคนก็ยังไม่กลับมาในตัวเกมนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้นะครับจะทำการสอนหาแผนที่คล้ายๆกับ 4-2-4 แล้วกันนะทุกคนก็คือแผนของ 4-2-2-2 นี่นะครับ ก็มาเริ่มกันที่แผนแรกเลยทุกคนก็เข้ามาที่ในส่วนของการเปลี่ยนทีมกันอีกเช่นเคยทุกคนเข้ามาที่ในส่วนของ Dream Team นะครับแล้วก็ กดไปที่ในส่วนของ ทวีปของ North Central America ทุกคนแล้วก็กดไปที่ American League ทุกคนแล้วก็สโมสรแรกเลยคนหรือว่าสโมสรของ Vancouver นะคนอันนี้เลยนะครับ และเมื่อได้สโมสรเสร็จแล้วก็กลับไปที่การจัดทีมหรือว่าการจัดแผนของเราเหมือนเดิมตามสเต็ปเลยคนก็กลับมาเลยนะครับทุกคนกลับไปที่หน้าแรกแล้วก็ game plan ของเรานี่นะครับและเมื่อถึงหน้านี้ก็กดไปที่โค้ดการเปลี่ยนทีมแล้วก็กดไปที่ default ทุกคนจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ 4-2-2-2 ทุกคนซึ่งมันคล้ายๆกับ 4-2-4 มากๆเลยคุณเพราะว่าในส่วนของ 4-2-4 นะครับจะเป็น ปีกซ้ายและปีกขวาทุกคนแต่ว่าในส่วนของ 4-2-2-2 นะมันจะเป็นในส่วนของ LMF และก็ RMF ในคนหรือว่าเป็นปีกต่ำนี้นะครับก็ซึ่งเป็นแผนที่คล้ายๆกับ 4-2-4 นี่นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบแผน 4-2-2-2 แผนนี้ก็สามารถไปหามาเล่นกันได้ทุกคนก็ทำตามกันได้เลยนะครับบอกเลยว่าเปิดโมงมันแน่นอนคนมีกองหลัง4ตัวนะทุกคนกองกลาง2ตัวนะผมซึ่งปรับเป็นกองกลางตัวรับหรือกองกลางก็ได้นะครับผมแล้วก็ปีกต่ำปีกซ้ายปีกขวาคนรวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าอีก2คนเองครับผมก็เปิดโมงมันแน่นอนนะผมสำหรับใครที่ชอบแผนนี้ก็สามารถไปหามาเล่นกันได้นะครับสำหรับแผนแรกทุกคน ประมาณนี้เลยกันนะครับมาดูกันต่อแผนที่2แล้วทุกคนก็มาที่ในส่วนของการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมทุกคนก็สำหรับทีมที่2นะผมก็เป็นในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสทุกคนกดมาที่ยุโรปนะผมแล้วก็ ลีกเอิงฝรั่งเศสทุกคนหรือว่าลีกวันยูเบอร์เอสนี่นะผมก็เลื่อนลงมาที่สโมสรของ AS โมนาโกทุกคนหรือว่าสโมสรของโมนาโกนี่นะครับ และเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็กลับมาที่การจัดทีมของเราหรือว่าการจัดแผนของเราเหมือนเดิมนะทุกคนกลับไปที่หน้าแรกทุกคนแล้วก็กดไปที่ game plan นะครับ และเมื่อถึงหน้านี้ก็กดไปที่โค้ดการเปลี่ยนทีมแล้วก็ default เหมือนเดิมทุกคนจะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ 4-2-2-2 ผมก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยครับผมแต่ว่าในส่วนของ LMF หรือว่า RMF ทุกคนจะเปลี่ยนเป็น AMF หรือว่ากองกลางตัวรุกนี่นะครับประมาณนี้คนสำหรับแผนของ 4-2-2-2 รูปแบบที่ 2 หรือว่าสโมสรของโมนาโกนี่นะครับ จะเป็นกองหลัง 4 ตัวทุกคนกองกลางตัวรับหรือว่ากองกลาง 2 ตัวนะผมแล้วก็มีกองกลางตัวรุกอีก 2 ตัวนะผมซึ่ง คล้ายๆกับปีกอะไรประมาณนี้ผมแล้วก็มีกองหน้าตัวเป้าอีก 2 ตัวนี่นะครับก็ใครที่ชอบแผนนี้ก็สามารถไปหามาเล่นกันได้นะครับสำหรับบอกเลยว่าแนวรุกมันแน่นอนแล้วก็กองกลางแน่นแน่นอนนะทุกคนสำหรับแผนนี้ผมก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับสำหรับ 4-2-2-2 ในรูปแบบที่ 2 นะครับ มาดูต่อแผนที่ 3 กันเลยทุกคนก็มาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะคนเลยก็ มาที่ในส่วนของ ลีกของ North Central America กันเหมือนเดิมผมแล้วก็กดมาที่ ในส่วนของ Liga BBVA MX นะทุกคนหรือว่าอันที่ 3 นี่ครับ และเลื่อนลงมาที่สโมสรของคลับลีออนครับทุกคนนี่เลยนะครับ และเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนกลับไปที่การจัดทีมหรือว่าการจัดแผนของเราเหมือนเดิมตามสเต็ปเลยนะคนหรือว่ากลับมาที่หน้าแรกนะคนแล้วก็กดไปที่ game plan นะคนหรือว่าการจัดแผนของเราเนี่ยนะครับ และมาถึงหน้านี้ทุกคนกดไปที่การเปลี่ยนทีมแล้วก็กดไปที่ default เหมือนเดิมจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ 4-4-2 นะทุกคน ก็เป็นกองหลัง 4 ตัวนะคนกองกลาง 2 ตัวแล้วก็ปีกต่ำปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้า 1 ตัวแล้วก็กองหน้าตัวต่ำอีก 1 ตัวนี่นะครับซึ่งเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยสำหรับแผนของ 4-4-2 นะคนซึ่งมันสามารถปรับเป็นกองกลางตัวรับได้ด้วยทุกคนหรือว่าปรับเป็น DMF ได้ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของ CMF ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าปรับเป็น DMF ทุกคนจะได้เป็นแผนของ 4-2-2-2 เช่นกันนั่นเองนะครับ ก็ใครที่ชอบแผนแนวนี้หรือว่าใครที่ชอบแผนแบบนี้ทุกคนบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแผนที่เปิดโมงเข้าหัวแน่นอนสำหรับในส่วนของ 4-2-2-2 รูปแบบนี้นี่นะครับก็ใครที่ชอบทุกคนก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนี่นะครับ ไปดูต่อแผนต่อมากันเลยทุกคนก็สำหรับแผนนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งแผนที่บอกเลยว่าเป็นแผนยอดฮิตณเวลานี้เลยทุกคนก็กดมาที่ในส่วนของเซาท์อเมริกาทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ในส่วนของทีมชาติปารากวัยครับทุกคนและกดยืนยันไปเลยนะครับเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนกลับไปที่ในส่วนของการจัดทีมหรือว่าการจัดแผนของเราเหมือนเดิมตามสเต็ปเลยทุกคนแล้วก็กดไปที่โค้ดทุกคนการเปลี่ยนทีมแล้วก็ default นี่นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ 4132 นะทุกคน ก็เป็นกองหลัง 4 ตัวนะคนกองกลางตัวรับ 1 ตัวแล้วก็กองกลางอีก 1 ตัวแล้วก็ในส่วนของปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก 2 คนนั่นเองนะครับ ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้สำหรับแผนที่บอกเลยว่ายอดฮิตอยู่ณเวลานี้เลยนี่นะครับ และที่สำคัญนี่ทุกคนสามารถปรับเป็น AMF ได้ด้วยคนหรือว่าปรับเป็นกองกลางตัวรุกได้ด้วยนะครับจะได้เป็นแผนของ 4132 อะไรประมาณนี้นะครับ มีแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนเซนเตอร์แบ็กนะครับผมแล้วก็กองกลางตัวรับนะทุกคนกองกลางตัวรุกนะครับผมแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก 2 คนนี่นะครับจะได้เป็นแผนของ 4132 อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของทีมชาติปารากวัยนะครับ ก็ใครที่ชอบทุกคนสามารถไปหามาเล่นกันได้นะคนก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ การรวบรวมแผนของ 4-2-2-2 4-4-2 และก็ 4-3-1-2 ทุกคนหรือว่า 4-1-3-2 นี่นะครับก็ใครที่ชอบแผนแบบนี้นะคนหรือว่าสายเปิดโหม่งอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้นะทุกคน เป็นแผนที่ทดแทนแผนของ 4-2-4 นะคนก็สามารถไปหาแล้วก็ไปเลือกเล่นกันได้เลยนะครับ ก็ทุกคนชอบแผนไหนกันบ้างหรือว่ากำลังใช้แผนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ 4-2-4 หรือ 4-1-1-4 อะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่ามันมีเข้ามาในตัวเกมนะคนหรือว่ามีเข้ามาเมื่อไหร่นะครับก็จะมาทำการอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะคนก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55% เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.